มาทุกคนตอนนี้หน้าจอผมมีอยู่สอง ไอ ดี นะ ก็ผมบอกเลยว่าคลิปนี้เราจะมาเปิดกล่องเกลือกันอีกแล้วนะ แต่วันนี้พิเศษหน่อยเลยก็คือ ห้าพัน กล่องนะทุกคน อ่ะทุกคนก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยครับผมนี้เกม Roblox ในแมปของ Toilet Tower Defense นะ ในวันนี้เราจะมาเปิดกล่องเกลือกันอีกแล้วนะทุกคนก็วันนี้ขอแบ่งเป็นสอง ไอ ดี แล้วกันนะ ห้าพัน กล่อง วันนี้อาจจะพิเศษนิดนึงนะทุกคนก็วันนี้ผมมีคนช่วยเปิดนะ ห้าพัน กล่องอะแบบมันเยอะเกินไปนะ วันนี้ผมก็เลยแบบจะให้มันเร็วนิดนึง โดยการที่ผมจะให้ช่อง เค ที Wonder Game มาช่วยเปิดนะทุกคนอ่าหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะเคยเห็นช่องนี้มาจากผมบ้างแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาให้เขาช่วยเปิดละกันเนาะในคลิปนี้ โอเคทุกคนไปเดี๋ยวเจอกันนะ เดี๋ยวเราไปเข้า Discord ก่อน
ก็สวัสดีทุกคนนะคะวันนี้นะคะเราอยู่กันในช่องของโจโลบักนะคะเอ้ยไม่ใช่โจโลบัก
<laughs> จะลงมาอะไรล่ะชื่อร้านด้วย ตลกละไปเปิดเลย ห้าพัน กล่อง ลักกี้ไม่ช่วยใช่ไหม แต่เปิดว่าเอากำลังใจนิดนึงแล้วกัน
อะไร
มาเริ่มเลย เปิดก่อนดิ เปิดก่อนดิ เปิดก่อนเลย
อ่ะเริ่ม simple เลย
ทำไมวุ่นวายวะ
สองพัน สองพันห้าร้อยกอง
คนละสองพันห้ามันต้องมีบ้างแหละ โอ้โห เปิดเยอะขนาดนี้ คลิปนี้ขอก๊อตสักสี่ตัว ขอก๊อตสี่ตัวก็น่าจะพอใจละ ไปเปิดคนละที่ไหม คนละที่คนละทางกันไป
เฮ้ยแล้วถ้าเปิดคนละที่คนละทางเราจะเห็นได้ยังไงฉันชอบเปิดตรงนี้เพราะว่ามัน
ตรงไหน ไอ้นาฬิกานั่นนะ เออไปเปิดตรงก็ได้นะตรงมันโล่งดี
อืมนาฬิกามันสวย
โล่งๆ
อ้าวก็ตอนแรกจะเปิดตรงนี้
เปิดไปกี่กล่องแล้วตอนเนี้ย ก็คงไม่เท่าไรหรอกโอ้โห
อืม
ตั้งสองพันห้า เปิดโคตรเยอะรอบเนี้ย บอกเลย ห้าพันกล่องอะรวมกันก็เท่าไหร่ละ แปดพันห้า แปดพันห้าคูณสามร้อยเท่าไหร่ สองล้าน สองล้านห้าแสนเหรียญกว่าๆเฮ้ย ได้บ้างไหมเนี่ย ทำไมมันเงียบจังอะ
ไม่ได้เลย
ถามจริง โคตรเงียบเลยไม่มีใครดีจงดีใจสักคน
ไม่ได้
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เหมือนกัน เฮ้ย อะไรกล่องอะไรอะเฮ้ย นาฬิกาออกว่ะ ตัวแดงของใครของเกใช่ไหม
ไม่ใช่เออใช่เฮ้ยของเขาออกว่ะอย่างตึง
อ้าว เออ <laughs> นาฬิกาออกหนึ่งตัว โอ้ ตัวนี้ไม่อยากไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่ดิ เอาชีฟมาหน่อย เอาชีฟอยากได้ชีฟ เราจะเป็นหนึ่งในใต้ล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาหน่อยเหอะ ขอแบบ ขอชีฟสักสามตัวอะ สามตัว ถ้าได้สามตัวนี่ยังดีใจอยู่นะ
จะหวานให้เต็มเซิร์ฟให้หมดเลย
นี่น่าจะเป็นการเปิดที่เยอะที่สุด ไม่รู้เยอะสุดหรือเปล่า มีใครเปิดหมื่นกล่องไหม รอบหน้ามาสักหมื่นกล่องไหม <laughs> หมื่นกล่องเนี่ยเอาไปขาย
เอาสักแสนกล่อง
หมื่นกล่องนี่เอาไปขายได้เพชรตั้งเท่าไหร่วะเนี่ย ไม่เป็นไร เราเพื่อคอนเทนต์ เพื่อตัวที่เราอยากได้ เฮ้ย ตัวแดงออกหนึ่งตัว
เฮ้ย
เอาเรื่อง
โอ้โฮ มีแค่ตัวแดง
<laughs> โอ้ยังดีที่มันยังออกตัวแดง
Twenty minutes later.
ไม่อยากเกลือ
เนี่ย คือแบบมันทำไมดูมันไม่มีหวังเลยวะ ทั้งทั้งที่ตั้งห้าพันกล่องมันต้องมี <laughs> มันต้องมีหวังบ้างดิ แล้วตอนนี้ออกไปกี่ตัวแล้วดูดิ ไออีเวนต์เนี่ย ดูไม่ได้อีก ไอนี้ขึ้นเต็มจอเลย เปิดรอเลยแล้วกันแก เดี๋ยวดูเอง
ไหนอะ ดูยังไงอะ
อ่า ตอนนี้ตัวออกไปแล้ว สี่ร้อยสามสิบหกตัว โห ออกน้อยนะ เอาจริง เฮ้ย แดงออกอีกหนึ่งตัว เอาว่ะ
แม่ง ยังไม่เห็นออกเลย
แบบ ดวง ดวงคนเราไม่เท่ากันสินะอย่างเงี้ย สองแล้วนะครับ สองแล้วนะครับ ฝั่งนู้นเป็นไงบ้างครับ ออกแค่ตัวเดียวไม่ไหวนะ ต้องมีแบบ
อาจจะได้
สีม่วงๆมาบ้างดี สีม่วงๆอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
สีม่วง ๆมาแล้วเนี่ย Epic ไง
<laughs> เออ สีม่วงเลย เออ เอาสีน้ำเงิน สีน้ำเงิน โอ้เปิดมาเยอะแล้วว่ะ เนี่ย เปิดมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วอะ เฮ้ย มันจะเกลือขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าเกิดว่าตัวไม่ออกรอบนี้นี่ ไม่เปิดแล้วนะ หรือจะเปิดต่อดี
ลาก่อน อิเวนต์นี้
เออ ถ้าไม่ได้นี่ไม่ไหวละ อันนี้ของจริงเลยไม่ไหวจริง ห้าพันกล่องนี่เปิดเยอะสุดๆละ เห็นมีคนดูบอกว่าต้องเปิดหนึ่งแสนกล่องกว่าจะได้ แล้วหนึ่งแสนกล่องก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่า เพราะมันไม่การันตีไง
เดี๋ยวนะ แล้วเราจะไปหา หนึ่งแสน กล่องมาจากไหน?
นั่นน่ะสิ หนึ่งแสนกล่องก็เท่าไหร่เอาโห เนี่ยเปิดไปจะครึ่งหนึ่งแล้วอะ โอ้โห ใจวิวแล้ววะ
อุ๊ย
อะไรอะไร อะไร
Lark ออกอีกตัวหนึ่ง
โอ้โห เฮ้ย นึกว่าชีฟออก ชีฟออกก็ยังดี เนี่ย มีแต่ตัวกากๆอะ ทำไมวะ
อืม
เปิดตอนนั้นเปิดพันกล่องได้ตัว ไอ้อันนั้นมายังยังดีนะพันกล่องอะ ได้ตัวชีฟมายังดีนะ หัวหน้านาฬิกา
อุ๊ยใกล้เปิดหมดแล้วอะ
จริงดิ
ใช่
โอ้โห ไม่ได้เลยเหรอ
ก็ได้มา สอง ตัวไง
มันเกลือขนาดนั้นเลยเหรอวะ ก๊อตก็ยังไม่ได้เลย ก๊อตยังไม่ออกเลย ท้อแล้วเนี่ย อีเวนต์เนี้ยท้อแล้วเนี่ย
เฮ้ย คนยืนดูเหรอ หรือว่าอะไร ทำไมเต็มไปหมดเลย
คน คนยืนส่อง
อุ๊ย คนโคตรเยอะ
คนอย่างเยอะ แล้วแบบ แล้วเกลือ แล้ว แล้วเกลือวะ แล้วกล่องเราเหลืออีกเป็นพันเลยอะ เอาไปเปิดต่อดีไหม หรือว่าจะเอาไปขายเป็นเพชรดี
เอาไปขาย
อีเวนต์นี้ขอแบบ เอาไป เอา เอาไปขายเป็นเพชรสักล้านเพชรก็พอละ ล้านเพชรก็กี่กล่องวะน่า เยอะเหมือนกันนะ เอ้ย น่าจะเหลือสามสิบกล่องสุดท้ายแล้วว่ะ เดา
ทำไม
ไม่มาเลยเหรอก๊อตสักตัวหนึ่งก็ยังไม่มาเลยอ่ะ โอ้โห เกลือจัดเค็มๆเลยครับ สิบกล่องสุดท้ายมาละ น่าจะพอแล้วแหละ อีเวนต์เนี้ยไม่ไม่ไม่อยากเล่นแล้ว <laughs> เอากล่องไปขายเพชรต่อดีกว่า เอาไปขายสักล้านเพชร ให้มันได้ล้านเพชรเดี๋ยวค่อยมาเปิดใหม่
อุ้ยตัวแดงออกอีกแล้ว
โอ้ตัวแดงอ่ะ อยากได้ตัวแบบ ก๊อตอ่ะ สรุปแล้วเขาได้ อ่า ตัวตัวลากมา หนึ่งสองสามสี่ได้มาสี่ตัว ก๊อตไม่ออกเลย สองพันห้า เลยไอดีนู้นแหละ เดี๋ยวรอดูแล้วกัน อย่างน้อยก็ยังมีลุ้นอยู่ อาจจะออกก็ได้ ใครจะไปรู้
เดี๋ยวนะเหลือเยอะไหมเนี่ยเอ้ย เหลือนิดเดียวแล้ว ต้องช้า
เอาเลย เอาเลย ไม่หวังอะไรแล้วตอนนี้ ชีฟไม่ออกสักตัว ออกแต่ตัวแดง เอ้ยแต่ถ้าเกิดเทียบกับกล่องแล้วมันก็ตัวแดงก็ยังถือว่าออกเยอะอยู่นะ แต่ก็อื้อหือเค็มไม่ไหวอะ ฟอกไตด่วน
ๆเอ้ย อีกยี่สิบกล่องสุดท้าย
ๆ ยี่สิบกล่อง แบบมากล่องสุดท้ายได้ไหม เนี่ยไม่ออกเลยอะโอ้โห เอื้อ
เย่
<laughs> เอื้อ
อีพิก
เอื้อ เกลือ เค็มๆ เอาฝากช่องนี้เร็วๆ
ก็ขอฝากช่อง ktinwondergame ไว้ด้วยนะคะทุกคนก็เป็นแนวเล่นเกม Roblox แล้วก็เล่นแมป ที ที ดี เหมือนกันนะคะหรือว่าแมพ Toilet Tower Defense นะคะก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
โอเคทุกคนก็สำหรับ ห้าพัน กล่องในวันนี้นะ ผมต้องบอกไว้ก่อนว่าอันนี้คือกล่องของผมทั้งหมดเลยนะทุกคน เป็นกล่องของผมเองนะ ได้จากการยืนฟาร์มเนาะ แล้วก็กิฟเอามาให้ ไอ ดี หลักเปิดนะ ซึ่งก็ได้ตามนี้เลย <laughs> สภาพไม่ไหวจริงนะทุกคน นี่ได้มาแค่นี้นะ เอ่อ ไอ ดี นี้เนี่ยได้มากี่ตัวนะ หนึ่ง สอง สาม ได้มาสี่ตัวนะทุกคน แล้วก็ ไอ ดี ของผมอีกหนึ่ง ไอ ดี เนี่ยได้มาสี่ตัวเหมือนกันนะ โอ้โห อี พี นี้เปิดเยอะมาก แต่ก็แบบโคตรเกลือเลย อี พี ที่มันผ่านมาเนี่ยเราเปิดมาเราได้ก๊อตตลอดเลยนะ แต่คลิปนี้ไม่ได้เลยนะทุกคน โอเคก็สำหรับการเปิดกล่องเนี่ยผมน่าจะพักไว้ก่อนละกันนะ แล้วแล้วเดี๋ยวผมจะเอากล่องไปทยอยขายก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยกล่องของผมนะเหลืออยู่ประมาณ สองพัน กล่องเนาะ เดี๋ยวผมจะเอาไปขายก่อน เดี๋ยวจะกลับมาเปิดใหม่เนาะทุกคน อีเวนต์นี้เนี่ยยังไงมันก็นานมากๆนะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมอาจจะเปิด หนึ่งหมื่น กล่องก็ได้นะทุกคน โอเคสำหรับ การเปิดกล่องในอีเวนต์นี้ผมก็ขอพักชั่วคราวไว้ก่อนละกันนะ คลิปนี้ไม่ได้อะไรเลยอ่ะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรนะใครที่ยังไม่ติดตามผมเนี่ยฝากติดตามมาด้วยกันนะ แล้วก็ฝากช่อง เค ที Wonder Game นะทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ อย่าลืมนะ ใครที่อยากใช้บริการฟาร์มเกม Roblox หรือว่าเติมเกม Roblox เนี่ยสามารถแวะไปที่ร้านโจโรบักช็อปได้นะ ร้านผมเนี่ยรับฟาร์มเกม Toilet Tower Defense Skibidi Tower Defense แล้วก็ตอนนี้นะ มีบริการใหม่เข้ามา Anime Defender นะ บริการขายเพชรฟาร์มเพชรแล้วก็ขายชิ้นส่วนอะไรต่างๆเนี่ยในการ Evo นะ ผมเนี่ยรับหมดเลยนะทุกคน อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับ ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that